อ่ะโอเควันนี้ฮะแพ้ศรีสะเกษ เอฟ ซี หนึ่งต่อสาม เป็นยังไงบ้าง
ครับ เอ่อ ก็เป็นสัปดาห์อย่างที่บอกว่ามันมันน่าจะยากลำบากเพราะว่ามันเป็นสัปดาห์ของการฉีดวัคฉีดวัคซีนครับผมเด็ก ยี่สิบสอง คนเข็มสอง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ต้องสลับตัวเล่นสอง สองนัดเนี่ยระหว่างนัดที่รับคือนัดนี้กับนัดหน้าต้องสลับตัวเล่นนะครับ ก็ เอาเด็กที่ฉีดด้วยนะครับผสมผสานกันไปแล้วก็ดูว่าใครฟื้นสุดแล้วก็ เอาเอาเข้าสู่ทีมนะครับ
อ่า
ก็จริงๆเกม ผมว่าสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเกมเนี่ยมันมันมันน่าจะง่ายสุด ในรูปแบบของเกมเพียงเราไปเสียประตูนะครับ
อ่า
แล้วก็อาจจะอย่างที่บอกเป็นความไม่ firm ของเด็กนะครับ เรามีมีเรื่องของการฉีดวัคซีนเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับ
โอ
เอ่อค้รึ่งทีมนะครับครึ่งทีม
ซึ่งทีมก็ต้อง
อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปไปฉีดสัปดาห์หน้าอีก
อ๋ออันนี้แบ่งแบ่งฉีดใช่ไหม
อีก คนครับหลับคนครับ
แบ่งฉีดเป็นสองชุด
ใช่ใช่ฮะก็ก็อยากให้มันจบจบก็คืออยากเลื่อนไปฮะมันมันโควต้ามันยากด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอันตรายก็เลย อย่างที่บอกถามว่าเสียดายไหมก็ก็โอเคครับ
อืม
นะเพียงแต่มันไม่ได้แต้มครับ
ครับ เด็กนี่อาการคือป่วยใช่ไหมเข็มสองนี่ยังป่วยกันเยอะไหม
ไม่ถึงกับทุกคนแต่ปัญหาที่ที่กระทบแน่นอนครับไอตัวแอตตาตัวสองเนี่ยมันมันก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยทุกคนนะครับ ทุกคนมันเป็นอาการล้า
อ๋อ
นะครับ
อ่า
จะเห็นว่าเด็กการเคลื่อนของเด็กระหว่างเนี่ยครับก็มันมันไม่ firm ทุกตัวเราก็ต้องฝืนฝืนเล่นประมาณนั้นนะครับ
ครับ
แต่ก็ ดีดีที่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมัน มันเป็นเป็นจังหวะที่ ที่เสียโดยโดยโอเคถามว่าบางทีก็จังหวะความสามารถเฉพาะตัว
อืม
timing บอลนะแต่จริงๆเกมโดยรวมผมถือว่าวันนี้นะครับมันมัน มันก็สู้กันได้ฮะสู้กันได้นะ
อืม คู่แข่งเป็นไงบ้างพี่ศรีสะเกษเอฟเนี่ยปีนี้
ครับ
ศรีสะเกษเอฟซีปีนี้เป็นไงบ้าง
ยังไงนะ
ศรีสะเกษอ่ะ คู่แข่งคู่แข่งอ่ะคู่แข่งวันวันเนี้ยเป็นไงบ้าง
คู่แข่งดีครับด้วยด้วยด้วยประสบการณ์นักเตะในหลายกลุ่มแล้วก็ผมว่าการเตรียมพร้อมมันต่างกันอย่างที่บอกครับ
อืม
ความเตรียมพร้อมมันต่างกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในทีมนะครับความ balance ตัวต่างๆที่มันมันประจวบกับมาได้ประตูด้วยมาได้ประตูเร็วเนี่ย
ครับ
นะครับมันมันมันก็สามารถจัดการทีมได้ได้ได้ง่ายขึ้นแต่ มันมันก็อย่างที่ผมบอกครับในในนัดเนี้ยมันสี่เกมที่เราเราเจอมาทุกทีมถือว่ามันมันยากกว่าเกมนี้เพียงแต่เราไม่ได้แต้มครับ
อืม ครับ เกมหน้าหน่อยครับพี่ เกมหน้าไปไหนยังไงฮะ เกมหน้าเกมหน้า
เกมหน้า <laughs> ก็อย่างที่บอกครับก็เต็มที่ครับเต็มที่แต่น่าจะขนสิบแปด สิบเก้าไปครึ่งทีมครับ
อืม
เอาที่ เพราะว่าอย่างตัวหลักก็ต้องต้องไปฉีดวัคซีน นะครับซึ่งเราเราก็อยากให้
อ๋อ
firm นัดนี้แต่มันมันไม่ได้แต้มก็ต้องไปตามนั้นก็คาดหวังว่าเด็กจะจะเล่นได้ดีนะครับสู้ได้ดีนะครับส่วนผลแพ้ชนะไงก็เราก็ ค่อยว่ากันนะครับซึ่งโอกาสที่จะได้แต้มกลับจากเลยเราก็มองว่ามันยังเป็นเรื่องยากอยู่เพียงแต่ว่าหวังว่า เด็กที่ที่ไปนะครับ เอ่อเขากล้าเล่นกล้าแสดงออกแล้วก็ออกออกมา
ครับ
เกมมันมันน่าจะดีเราก็โอเคครับประมาณนั้นก่อน
ปีนี้มีตกชั้นนะครับ
อะไรนะฮะ
ปีนี้มีตกชั้นนะครับคิดว่าไงฮะ
เออไม่ได้มองถึงถึงถึงขั้นนั้นครับไม่ได้มองถึงขั้นนั้นนะเพราะว่ามองว่าศักยภาพทีมมันมันยังมีเลขสองครับนะมันมี
อื ม
ทิศทางอื่นๆแต่บอกตรงนี้ครับรอปรับจูนอีกสักระยะหนึ่งพ้นวิกฤตในเรื่องของโควิดที่ทำให้การจัดการเรื่องการฝึกซ้อมของสนามเราเนี่ยมันมันมันง่ายขึ้นอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ก็คงจะดีขึ้นตามลำดับนะไม่ได้มองถึงถึงเรื่องตกชั้นนะครับ
โอ
เพราะว่ายังไง
้
น่าจะอยู่รอดได้
โอเค โอเคโอ้สบายอยู่แล้วโค้ชระดับนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> เหนื่อยหน่อยครับเหนื่อยกับลูกน้อยช่วงนี้ครับไม่ค่อยได้พักผ่อน
โอ อ๋อโอเคโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
Very good Junior ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อย่าลืมรอรอ เลขาเดผูกแขนอยู่นะครับ
<laughs> ได้ได้ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ